โดนดักโดนดักโดนดักทิศ west ทิศ west ทิศ west
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยจ่าโดน
sniper เหรอ
ทิศ west ไม่ infantry ทิศ west นะทิศ west นะระวังทิศ west
west ของคุณใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องทิศ west ของเราแหละตรงภูเขาตรงภูเขาชาลีแนวไฟเหล็กมาอยู่เลย
โอ้ยไกลเลย
กับ mark เจ็ด mark เจ็ดพี่กำลังดันมา
แล้วลองอ้อมไปแล้วอ่ะ ที่มันยิงคุณจาเฮดเป็น sniper ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนธรรมดา
อ๋อผมไม่ได้ยินเสียงเลย
อ๋อเห็นละ
ไม่น่าข้ามไปไหวว่ะพื้นมันแบน
อ๋อ
ตำแหน่งที่ผมอยู่ตรง mark Bravo คือ
ยิงไปอีกแล้วยิงไป
ข้ามไปข้ามไม่ได้นะ
ถอยก่อนถอยก่อน smoke แล้วถอยก่อนครับสองคนนั่นแหละมันยิงมาจากลายบาโวเลยบาโวเลยอยู่ในป่าอยู่ในป่าบาโว
อะไรผมยังไม่เห็นนะ
ยิงมาจากฝั่งยิงมาจากฝั่งตรงข้าม mark 7ครับ mark 7ครับ
เช็คแผนที่นะผมอยู่แนวไฟไลน์
โอแค่เห็นโอแค่เห็นไหมตรงนั้นน่ะชาลีมีอะไรบ้าง
ยังไม่เห็น
รับทราบ เดี๋ยวเราวิ่งตามแนวลายเขียวเลยนะครับ
เราข้ามมาได้อยู่นะแต่ว่าต้องคานไปอ่ะตรง mark Bravo อ่ะ
ชาลีไม่เห็นใครเลย
อยู่ mark Bravo
ชาลีเคลื่อนต่อเลย ครับผม หมอนีโอหมอนีโออยู่ไหนหมอนีโออยู่ทงหน้าทงหน้าใช่ไหม
ผมใช่ครับ
โอเคโอเคครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างได้กี่ขีดแล้วข้างหน้า
แป๊บนึงฮะยังไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวรายงานครับผม
รับทราบรับทราบ
ใช่มี shot fire ครับใน move mark ประมาณ mark Bravo
แบงค์มันครับแบงค์มัน
30%ครับ
เดี๋ยวตาม Rocketman ไปเลยนะครับใครที่อยู่กับ Rocketman
ต้องนอนไปก่อนนะตรงนี้
ผมเห็นควัน
พื้นมันแบน
ยิงเลยครับยิงเลย พบแล้วเจอแล้วยิงเลยครับ
แถวนี้งูน่าจะเยอะนะ
งูชุมเหรอ
ทุนหน้า 70% ครับ
ทราบครับผมทราบครับผม
ตรงผมเคลียร์อยู่นะ คิดว่านะ
เดี๋ยวเราดันไปที่ป่าตรงผมนะครับ E8 E8 ผม mark ไม่ได้เนี่ยบัก
จากข้างบนน่าจะเป็นเหตุปะทะแล้วครับผม
ตามผมมาเลยตามผมมาเลยครับขยายออกหน้ากระดานอย่าใกล้กันมาก หมออยู่ตรงนู้นก็เป้าเลยนะครับเป้าเลยนะครับคงจะชนแล้วชนแล้วเดี๋ยวยังไงศัตรูดันมาเนี่ย
ได้ครับ มีข่าวไงเดี๋ยวแจ้งอีกที
รับทราบ
ไล่หาฐานมัน ดูเหมือนตรงหมู่10น่าจะปะทะหนักนะ
ถูกต้องหมู่10
ไม่ดิตรงรถโลจิหมู่2พูดผิด
หมู่10เจออะไรบ้างครับ อินฟันทรีใช่ไหม รับทราบครับผมหมู่10เจอทหารราบตรง mark จ่าครับ mark จ่าครับ E8 E891 ผม mark ไม่ได้ผม mark ไม่ได้ เห็นหัวแดงไหมหัวแดงไหมคุณล็อกเก็ตผมบัก
ได้ ตรง mark Bravo ครับ
mark ตัวนั้นเลยครับ ตั้งไลน์ครับตั้งไลน์ครับตั้งไลน์ รับทราบครับรับทราบสองตัวสองตัวสองตัว ทราบครับผมทราบครับผม
จ่ารายงานนะตรงหลังจ่าเห็น infantry กำลังเข้าหลังจ่านะระวังด้วย
อ่ะ
ตรง
ไหนอะ
ตรงจ่าหมู่10อะ
อ๋อ
ทราบทราบทราบ
เปล่า
อ๋อใจเย็นใจเย็นชาลี
ไม่ใช่ชาลีไม่ใช่ชาลี
วันดาว
คนละคน
ใช่ mark
อยู่ไหนวะ
Attack mark มีนายหนึ่งหลังก้อนหินครับ กะระยะก่อน110 เมตร
เฮ้ยมาไม่ได้เฮ้ยมาไม่ได้นะตายก่อนตายก่อนเดี๋ยวผมจะมาให้ผมยังไม่ตาย
นี่เนี่ย
หลังเข้าทิศอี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 ใช่ใช่ใช่หลังเข้า
253
253
โดนแล้วผมโดนแล้ว
ถอยก่อนครับถอยก่อน
save ไว้ save ไว้
เสียงมันอยู่ขวามือครับ
ตรงทิศเหนือดาวครับ
ลอง
ฝั่งบ้านมาฝั่งบ้านมาฝั่งบ้านมา
น่าจะใกล้ๆเลย
ฝั่งชาลีมาแล้ว
ทราบทราบ ตั้งแนวชาลีตั้งแนวชาลีตั้งแนวชาลี ทราบทราบเห็นแล้วหลังหินหลังหินหลังหิน หลังหินตรงเวส279 279
279
ได้ได้โอเคโอเคโอเค
คุณไตเติ้ลอาจจะมีรอดอยู่คนนึงนะ
ครับมีรอดครับจูนอยู่3 คนครับยิงไปแล้ว
ทราบครับ
ที่หลบก่อนนะ ถอยไปหลับถอยไปหลบที่หลังหิน ตั้งแนวครับตั้งแนวครับตั้งแนวกระดานกระดานมีคนระวัง
ระเบิด
หลังด้วยหลังด้วย
ตรงนั้น
โอ้หน้ามืดมองอะไรไม่เห็นเลย
ต้องให้หมอ
อะไรเคลื่อนไหวยิงเลย
ดาวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ mark ตา ดาวหนึ่ง
mark ได้
กดกินกับกดคิวกดคิวกดคิว
บาโว
จะเล่น
แล้วเราค่อยๆเคลื่อนไป
เข้าไปเคลียร์ให้อยู่
หน้ากระดานหน้ากระดานค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนไป ไปหมดเลยไปหมดเลยเดินค่อยเดินค่อยๆเคลื่อนไปครับกระจายกระจายใจออก
ด้านหลังเราทาง South East เป็นรถ M Lab นะ เพื่อนเรา
เดินเข้าบ้านไปเดินเข้าบ้านไปเลยครับเราเดินเข้าบ้านไปเลยเดินเข้าตรง
เคลียร์ไหมในนี้
ผมเจอคนหนึ่งอ่ะยิงดาวแล้วแต่ยิงโดนนะแต่ไม่รู้ว่าตายไหม
แค่เคลียร์ไว้ในบ้าน
กำลังตรวจสอบ
ฮะ
ทันไหม ลุ้นทันไหมทันไหมทันไหม
เฮ้ยฮอมันเหรอ landing อ่ะ
อะไรวะน่ะ
พอฝั่งเราครับพอฝั่งเรา
ฮอเรา โทษที
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
โอเคครับในบ้านเคลียร์
เอ๊ะเดี๋ยว บ้านนี้ขึ้นไงเนี่ย
มันมีบันไดอยู่ด้านใน
มีสองชั้น
บ้านแดงเคลียร์
ฟ้าเคลียร์ฟ้าเคลียร์
ลงนาเคลียร์เคลียร์
เคลียร์หมดครับเคลียร์หมดครับ
เดี๋ยวเราถอนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฮอมารับ
ครับ
เฮลิครับว่างไหมครับเฮลิ
เฮลิอาจเสี่ยงนะเพราะว่าฝั่ง
เฮลิพลิกครับเฮลิพลิกเราไปไม่ได้เราเดินเท้าไป เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ HAB engineer อยู่เลยครับ
ใครวะนะ ยาวฮอไปดีกว่าเพราะว่าฝั่งนั้นมี AA
ผม mark ไม่ได้ผม bug อ่ะ เดี๋ยวไปที่ HAB ข้างบนครับ
ได้ มาที่ move mark Bravo ครับ หน้ากระดาน
คุณ recon ครับ
ดันไปที่บาโวเลยนะครับ
เฮ้ย.50
ทิศไหนทิศไหนทิศไหน
ไม่เห็นนะ
ขวาของ north
หลังเขา north east
มี north west กับคนยิงปอกเก็บเสียงทาง north east north west กับ north east
จานรถถังแถวมาร์คฮอครับ
ทราบครับรับทราบครับรับทราบ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันไม่ได้ยิงมาจาก north east และ071หลังเรา
โอ้โห
เห็นแล้วตรงหิน67เห็นว่าบาโว ข้างหน้าน่ะ
ผมวิ่งไปหิน
กลมๆเงยๆอยู่น่ะ
อ๋อตรงลาย squad 2ใช่ไหม
mark Charlie
ใช่ไหมตรง
เดี๋ยวยิงไป
ชาลีใช่ไหม
หลัง mark Charlie
ทางผมยิงนู่น
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
อยู่ใกล้เข้าไปเคลียร์เลยเข้าไปเคลียร์เลย
ได้ น่าจะพวกท้ายแถวอะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตรงผมมีนายหนึ่งดาวแล้ว
เป็นแหบมันไงตรง squad 2อ่ะ
เดี๋ยวมาเกิดเลยเดี๋ยวมาเกิดเลยใครตายแล้วมาเกิดเลยถ้าชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ถ้าเสียงกันไปถ้าเสียงกันไป
mark Bravo
หน้าเลยเหรอ
HAB หน้า HAB หน้าหนูเนี่ย
มา
ก้อนหินยังอยู่นะคะ
ทราบครับ
คนครับ
ใช่
คนที่เหลือมาตรง mark Bravo กับ mark Charlie เลยเราจะเข้าตีหา HAB มองไม่เห็นว่ะ
mark Charlie
ไปครับ
mark Charlie mark Charlie มีตัวหนึงครับ
หลังเนินรับทราบครับไม่มีมุมยิงอ่ะ
HAB ธงหลังโดนแล้วนะครับ
อ้าว
โอ้วิ่งมันไม่ถึงโดนยิงก่อน เลยทาง mark Charlie อ่ะ
จ่ามัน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 
ดาวดาว
ตายสอง อีกคนนึง
สวยสวย ไม่ช่วยผมนะไม่ช่วยผมนะผมไปเกิดก่อนเพราะผมบัง
ดูขวาไว้นะผมดูซ้ายตรงมุมกำแพง
อยู่หลังบ้านนี้ไอหลังรั้วบ้านนี้ ตายตายตายสวยครับสวยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รถถังเรารถถังเรา อ้าวไม่มีหมอ
โอเคไม่ไอ้นี่ปาครับเขาบอกว่ามันบักอะไรนะ
ได้ friendly friendly
reload
นั่น sniper เหรอวะ
ใช่ใช่
วิ่งมาพอดีมันจะมาฟันผมอ่ะ
อ๋อ เชี่ย
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่มาทาง
มี
ประมาณนี้
เข้า HAB ครับแทงเข้า HAB
ยังมีอีกนะพี่เป็นไงนี่ก็เดี๋ยว
ถอยก่อน
เดี๋ยวสับ
เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดิน
เขาตายเขาตายเขาตาย
อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา
โอเคเกือบละเดี๋ยวผมเช็คนะเขาอยู่หน้านี่ได้พุ่งไม้
friendly
มันน่าจะเจอ HAB
อ๋อนี่ตายแล้ว
เตือนแล้วรถถังชน HAB
ผมน่าจะยิงแรกกับมันเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเราดันขึ้นไปกู้ HAB ตรง mark 7 mark 7ที่เหลือแนวหน้าก็เกิดแนวหน้าเลยครับดันเข้าธงหน้าเลยหรือไม่ก็ป้องกัน HAB ไว้
กระสุนปืนพกล่อทั้งหมดไหม
ของดี
เดี๋ยวเจจะไปกู้เรดิโอเอาเรดิโอออกตรง mark 7นะครับ สี่เรดิโอบีดหรือยัง นะครับ
โล่งมากเลย
ใช่โล่งมาก
Strategic Command online.
ใครที่เกิดกับผมเดี๋ยวเราไปดันไปที่ mark 7ที่ mark 7
ครับผม
ค่ะ
คุณคัพเค้กครับขอ แรงบันดาลใจหน่อยแรงบันดาลใจหน่อย
สู้ๆนะคะ
ตัวบิดเลย
อ้าวจ่า
ขอบคุณครับ
ชื่อหวานเจี๊ยบ ปวดหัว
พบการเคลื่อนไหวบนยอดเนินทาง3301ใน
รับทราบรับทราบ330
มาบาโวใช่ มันยังไม่เห็นเรา มันวิ่งจากซ้ายไปขวา
เป็น heavy เป็น heavy มันยิงแทงเรายิงแทงเรายิงแทงเรา
ชิบหายแล้ว
ตรงชาลีชาลีชาลี จำหน่อยล่าสุดชาลี
รับทราบรับทราบ
อยู่หน้า squad leader
สี่คุณจะลงมานะตอนนี้ infantry กำลังเซตหยอคุณ
อยู่ตรงนี้ครับชาลีครับล่าสุด
ผมกำลังไปช่วยครับรอสักครู่
ไม่เห็นไหม
เป็นแนวเขาเลยนะครับชาลีสองตัว
แหบหน้าโดนยำเละ
เละเลยผมดิ้นหนีไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมขอหมอก่อน
รถถังจ่อขนาดนั้น
ช่างแม่ง
รอดก็แปลก
เดี๋ยวเข้าไปช่วยรถถังดีกว่าหมอเสียเวลา
เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยรถถังครับช่วยรถถังครับ contact แล้ว contact แล้ว contact contact
แล้วเสียเวลาต้องรีบแล้ว
Observe จ่าเป็นศัตรู
ทราบไม่เห็นว่ะ
ไปที่เนินแล้วไปที่เนินแล้วไปที่หน้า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 
ไม่รู้ว่าโดนไหมนะ ไม่โดนไม่โดนวิ่งไปขวา อยู่หลังเนินตรงนี้หลังเนินแถวต้นไม้เนี่ย ประมาณนี้คุณแลมโบ้
ดาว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 หนึ่งอยู่บนเนินมีนะเนินมีนะ
แต่ผม reload ก่อน
ตรงจานเลยตรงจานตรงจาน
ยิงมาจากทางขวา
ถูกต้องถูกต้อง ดาวแล้วมันดาวแล้ว
มีคนดัก มีคนดักระหว่างทาง
ช่างมันวิ่งเข้ามาก่อนครับ
จะวิ่งยังไงอ่ะ
งั้นก็สวดมนต์รอก่อนครับ
ขอบใจ
เดี๋ยวชุบหมอชุบ squad leader เดี๋ยวผมไปวางแนว
ขึ้นไปเคลียร์บนยอดเดินเลย
ฝาก cover หน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว cover
เดี๋ยวเหรอ
friendly
พอศัตรูบินอยู่เหนือหอ
ติวครับเค้กเขาก็เล่นหมอแหละ
ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น
สี่ตรงรอบประตูรอบรถคุณมีประตูไหม เดี๋ยวเราเคลื่อนไปที่ mark 7เลยเดี๋ยวไป cover แทงให้เขาซ่อมครับ
จะไปออะไรกันตรง squad leader เดี๋ยวก็โดนยิงตายหมด ขอ
เดี๋ยวผมส่งกำลังพลไป
ขอหมอหน่อยครับ
ส่งผมไป cover นะแทงคุณมีคนซ่อมไหม
หมอรออยู่คนนิ่งแต่ไกลเลยนะ
รับทราบรับทราบเดี๋ยวผมให้ engineer ไปซ่อมครับ engineer ไปซ่อมแทงให้หน่อยนะแทง cover ให้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปวางแนวอ้อมรถถังไว้ครับถังไว้ให้มาที่เข้ามา
ช็อตไฟปืนปอกเก็บเสียง
contact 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 เสาหลังเราหลังเราหลังเรา แลลี่หายแล้วแลลี่หายแลลี่หายมาเสา
หลังเราอะ หลังดาวหนึ่ง
ต้นไม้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 
ดาวไหม
ดาวดาวหนึ่งคนหนึ่งคน
โอ้ย grenade launcher โดนเต็มตัวเลย
สวยครับสวยครับ good hit good hit ป่านานุนมีนุนมี
ลอยผม
ทราบทราบ
ทราบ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  ทราบครับ
ผมดาวผมโดนยิงหัว
ไปถอยก่อนไหม
โอ้ควันขึ้นมาเลย
ขอบคุณครับขอบคุณมาก reload
แทงปลอดภัยแทงปลอดภัยแทงกำลังซ่อมกำลังซ่อมทำดีครับทุกคนดีครับทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวเรารักษาเสร็จถอยไปวางแนวยิงใหม่ดีกว่ามันเปิดตำแหน่ง
ครับโอเค
แต่ต้องอย่าทิ้งวิทยุอ่ะ มันน่าจะเห็นแล้ว
โชคดีแทง ข้างหน้ามีแทงนะ
ศพที่เรายิงไปเนี่ยมันยังไม่กดพิดอัพเลยข้างหลังไปยิง
ใช่ใช่
เฮ้ย
ถังเราโดนแล้วถังเรา ศพหลังที่เรายิงตายอ่ะมันไม่กด give up อ่ะมันน่าจะมีเพื่อนมาช่วย
ตรง mark จ่า observe จ่ามันจะมีมาที่ยิงมา ตรงผมยิงเป็นอาร์เป็นหนึ่งตัวแล้ว
ทราบครับ
ตายแล้วตายแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ดูตัว observe จ่าด้วยครับ observe จ่ามันมีตัวยิงมาอยู่ดีเจด้านซ้าย
น่าจะหมดแล้วมั้ง
แท็กรถถังมารถถังมาถังมาสี่ครับสี่รถถังมาอยู่ตรงผมครับรถถังเข้ามาที่ผมครับ
เขาสู้ไหวไหมไม่น่า
ถ้าไหวคุณถอยเลยนะถ้าไหวคุณถอย
อยู่ในชาลีแล้วอยู่ในชาลีแล้ว
แทงอยู่ชาลีแล้วครับแทงอยู่ mark 7นะแทงอยู่ mark 7แล้ว
ชิบหายแล้วเราไม่มีกล่องกระสุนว่ะเปลี่ยนคาร์ดไม่ได้
เปิด smoke หนีเลยครับสี่
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
รถถังมาชาลี
รถถังเราจบแล้วรถถังพัง
สวยถังเราแตกแล้วเราแตกแล้ว เรามี AT ด้วยประเด็น
กล่องกระสุนก็ไม่มีเปลี่ยนไม่ได้
ชาลีมุ่งตรงชาลีกำลังไปตรงนี้
friendly
ไปครับไม่ต้องไปสนมันไม่ต้องไปสนมันไปเอารถโรตีไป
เล่นห้องไหนกันครับนี่
ทางซ้าย
เซิร์ฟสองครับ
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
ไฟ
ไปไกลแล้วทาง SD อ่ะ
ไปยิงฮอต่อนะ
เฮลี่ครับรีบถอนนะครับเฮลี่รีบถอนนะแทงกำลังไปหาคุณเขาน่าได้ยินเสียงปืนนะได้เป็น Tiger เป็น Tiger
เฮนรี่ดาวเฮนรี่ดาว
รับทราบครับเดี๋ยวเก็บตั้งแหบให้
หลังผมหลังผม
ตอนนี้ปะทะอยู่ปะทะอยู่
ทราบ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 
โอ้โห
โอ้มันเก็บหมดเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้7ไม่ไหวครับ7แตกแล้วครับตอนนี้
กวาดหมดเลย
ตอนที่ดันมาน่าจะเป็นแหบเขาด้วยตัวเนี้ย มีตัวใกล้แหบนะใกล้แหบนะ
ได้ไปยื้อหน่อยครับเดี๋ยวผมกำลังจะเกิดตรงแหบนั่นน่ะ
ตอนนี้แทงเข้ามาที่แหบผมแล้วนะครับ
วิ่งออกไปวิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปก่อน
โรจิวิ่งผ่านไป
กระจายกันออกไป โรจิหรือ
มี Tiger มาด้วย
อ้อมไปมีคนใช้ AK แถวนี้แถวนี้มี AK แถวนี้มี AK ตรงแหบเราอ่ะพร้อมรถถัง
แหบเกินไปได้
แหบ overrun แล้วแล้วตัดไว้ทุกคนไว้ทุกคน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เกือบยิงเพื่อนแล้ว
ตอนนี้ HAB เราเจอนะครับ ข้าศึกกำลังโถมมา
เฮ้ยตรงผม
ดาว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 หนึ่ง
ตาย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 
มีอีกชิบหายแล้ว อุ้ยเชี่ยอุ้ยผมโดน.50ยัด
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
รถถังคันนั้นน่ารำคาญมากเลยครับ พอเพื่อนเราแตกเพื่อนเราเอาไปแตกก็จบ
ยิงมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
มันก็เวอร์เกิน ให้ยิงอัดเข้ามาเลยเหรอ ไอ้ที่อยู่ตรงนู้นไม่พอระแวงยันยิงมานี่เลยเหรอ โอ้โห ใจโหดเหี้ยมเอาไปหินเหลือเกิน เล็งจากนู่นมานี่ไอ้เวอร์ชิบหาย
สร้างโทรแข่งมันเลยป่ะ
ไม่ทันแล้วนะสิ
ไม่ทัน
29 ticket
พี่จะถามว่าล่ะ เออถามงี้ดีกว่า
ไม่ทันหรอก อ้าวเคอรี่ไปไหน เคอรี่มาคุณนี่เห็นแน่เคอรี่
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ว่ารถถังยิงเนาะ นี่เห็นบอดิเห็นบอดิเห็นบอดิ
ถ้าเราเสีย HAB ตรงนี้ผมว่ารื้อทิ้งดีกว่า รื้อ HAB ตรงนี้ทิ้งดีกว่านะถ้าทำได้ มัน โอ้คุณตายเลยเหรอ
น่าจะจบแล้วครับเพราะว่าถ้าเรดิโอตรงดีโดนเรือก็จบแล้ว
มันเรื่อยๆอยู่
เขาได้เกมแล้วแหละเกมแล้วแหละ เรดิโอเราโดนขุดแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วไม่กู้ไม่ได้แล้วครับวิทยุโดนขุดแล้ว
เรดิโอบีดนะครับ
ขอตำแหน่งหน่อยขอตำแหน่งหน่อยครับขอตำแหน่ง
ที่เรดิโอเลยเรดิโอเลยมี HAB มี HAB อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
3 6 4
ไปใส่เคลลี่จมยังไงเนี่ย
จบแล้ว8 ticket
คุณแน่คุณแน่คุณแน่
ค่อยว่ากันใหม่
คุยหน่อยครับคุยหน่อยครับ
เดี๋ยวปูสมองให้พี่
แพ้แล้วแพ้แล้วเย้
โอ้ย
เย้
เหลือ17เองไม่เป็นไร
ใกล้เคียงทุกคนใกล้เคียงเก่งมากครับทุกคน
เขาดันเร็วครับดันเร็วครับยอมรับเลยยอมรับเลย